ชุมชนที่พอเพียงย่อมหมายถึงชุมชนที่พึ่งพาตนเองได้โดยพึ่งพิงปัจจัยภายนอกให้น้อยที่สุดโดยเฉพาะอย่างยิ่งอาชีพเกษตรกรหากรู้จักใช้ธรรมชาติสู้ธรรมชาติแล้วจะสามารถลดต้นทุนการผลิตลงได้เกือบทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่งสารเคมีที่ใช้ในการทำการเกษตร
ก็ต้นไม้ทุกชนิดเนี่ยมันสามารถใช้เป็นอาหารเป็นยาได้ทั้งหมดเนี่ยถ้าเราเรียนรู้ เราแบ่งต้นไม้ออกในทางการแพทย์แผนไทยเราแบ่งต้นไม้ออกเป็นเก้ารสหลักๆตั้งแต่รสสุขุมหรือรสจืด ตั้งแต่รสเผ็ดร้อนรสหอมระเหยรสเมาเบื่อรสเปรี้ยวรสหวานรสมันรสเผ็ด แล้วก็รสฝาดเฟื่อนเราเลือกเอาประมาณเจ็ดรสเนี่ยเอามาใช้กับการเกษตรรสจืดนี่นะเราจะเอามากระตุ้น ล้างความเป็นกรดในดินล้างความเป็นพิษในดิน รสจืดเกือบทุกชนิดเช่นรางจืดเช่นข้าวเนี่ยนั้นรสจืดจะใช้รักษาพิษในร่างกายคนพิษในร่างกายสัตว์หรือแม้แต่พิษในดินเอารสจืดมาหมักเข้าแล้วผสมน้ำลดลงไปเนี่ยไม่เกินสามเดือนน่ะพิษในดินก็จะหายไปหมดรสที่สองที่คนกลัวกันมากที่สุดคือเชื้อราเชื้อราในโรคพืชเนี่ยเราก็เอารสฝาดเกือบทุกชนิดซึ่งมีสารฝาดเอามาหมักเข้าก็เอาสารฝาดเนี่ยไปฉีดพ่นเอาไปรดราดเชื้อราก็จะหยุดการเจริญเติบโตรสที่สามเนี่ยเราใช้กับโรคพวก โรคแมลง แมลงหลายชนิดเนี่ยจะกลัวรสฝาด รสเผ็ดร้อนรสหอมระเหยรสเมาเบื่อนะหรือรสเปรี้ยว อันนั้นก็จะกันโรคก็ได้กันแมลงแมลงก็ได้ สารพัดชนิดทั้งแมลงดูดแมลงกัดแมลงเจาะสารพัดเลยครับส่วนรสหวานรสมัน รสเอ่อรสเปรี้ยวรสหวานรสมันเนี่ยก็จะใช้เร่งดอกผลให้มันอร่อย เป็นฮอร์โมนกระตุ้นให้มันออกดอกออกผลได้ดี
สมุนไพรเหล่านี้เคยเป็นพืชพื้นบ้านของไทยมาแต่โบราณ แม้ว่าในปัจจุบันจะสูญหายไปกับการทำเกษตรเคมีที่กำจัดพืชทุกชนิดเพื่อหวังผลผลิตมากปริมาณหากแต่ในความเป็นจริงแล้วผลที่ได้กลับกลายเป็นรายจ่ายที่เพิ่มขึ้นจากการซื้อสารเคมีและยาฆ่าแมลง นี่คือความมหัศจรรย์ของภูมิปัญญาไทยที่ใช้ธรรมชาติสู้ธรรมชาติเป็นความรู้ที่เก็บสะสมผ่านกาลเวลาเพื่อเป็นมรดกของลูกหลานไทยเป็นการเลือกใช้สรรพคุณของพืชอย่างชาญฉลาดเพื่อสร้างสมดุลให้กับการเกษตรเป็นมหัศจรรย์แห่งสมดุลธรรมชาติรากฐานของชุมชนที่ยั่งยืน